AI ไม่ได้แค่เปลี่ยนแปลงวิธีที่เราทำงาน แต่มันยังสร้างทั้งบทบาทหน้าที่ และกระบวนการทำงานใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อน แล้วเราจะปรับตัวยังไง เราต้องพร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และปรับตัวอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทักษะเดิมให้เชี่ยวชาญยิ่งขึ้น หรือการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เพื่อให้ทันกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไป AI กำลังมาแรง แถมยังสร้างกระแสครั้งใหญ่ ทั้งในวงการการเงิน การแพทย์ การผลิต และอื่นๆอีกมากมาย ในแวดวงการเงิน AI ช่วยตรวจจับการทุจริต บริหารจัดการความเสี่ยง และยกระดับประสบการณ์ของลูกค้า ยกตัวอย่าง Copilot for Finance ของ Microsoft ที่ช่วยทำงานต่างๆ แบบอัตโนมัติ และวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกใน Microsoft 365 แถมยังเชื่อมต่อกับระบบอื่นๆ อย่าง Dynamics 365 และ SAP ได้อย่างราบรื่น ไม่ใช่แค่ประหยัดเวลา แต่ยังช่วยให้ทีมการเงินไปโฟกัสกับงานเชิงกลยุทธ์ที่จะช่วยผลักดันการเติบโตของธุรกิจได้เต็มที่ ในด้านการดูแลสุขภาพ AI ก็เข้ามามีบทบาทสำคัญ ช่วยปรับปรุงระบบ ลดค่าใช้จ่าย และพัฒนาการบริการผู้ป่วยให้ดียิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น AI ช่วยให้การวินิจฉัยโรคแม่นยำขึ้น โดยเฉพาะกับผู้ป่วยที่มีความจำเป็นเร่งด่วน หรือแม้แต่การตรวจจับภาวะซึมเศร้าผ่านรูปแบบการพูดก็ทำได้เช่นกัน ในภาคพลังงาน AI กำลังช่วยให้เราสร้างอนาคตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ฟาร์มกังหันลมที่ติดตั้งเซ็นเซอร์ AI สามารถคาดการณ์ทิศทางลม และปรับมุมกังหัน เพื่อรับลมได้เต็มที่ ช่วยเพิ่มทั้งประสิทธิภาพ และยืดอายุในการใช้งานของกังหัน ในภาคการผลิต AI สามารถวิเคราะห์ข้อมูลจากเครื่องจักร คาดการณ์ล่วงหน้าว่าชิ้นส่วนไหนอาจจะเสียหาย ทำให้สามารถวางแผนซ่อมบำรุงได้ก่อนที่จะเกิดปัญหา ลดเวลาที่เครื่องจักรต้องหยุดทำงาน และประหยัดค่าใช้จ่ายได้อีกด้วย AI ยังช่วยสามารถคาดการณ์ความต้องการทำให้บริหารสต็อกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดต้นทุนการจัดเก็บ แถมยังมั่นใจได้ว่าสินค้าจะพร้อมส่งเมื่อลูกค้าต้องการ AI ยังช่วยคาดการณ์ได้ว่าเมื่อไหร่สว่านหรืออุปกรณ์เครื่องจักรอื่นๆ อาจใช้งานไม่ได้ ทำให้สามารถซ่อมแซมหรือเปลี่ยนอะไหล่ได้ทันท่วงที ป้องกันไม่ให้อุบัติเหตุเกิดขึ้น จนส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม หรือเป็นอันตรายต่อผู้คน ลองนึกภาพว่าคุณเดินเข้าไปในร้านค้า ที่ทุกอย่างถูกเลือกสรรมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ นี่แหละคือสิ่งที่ AI กำลังทำในธุรกิจค้าปลีก มันกำลังเปลี่ยนประสบการณ์การช้อปปิ้งให้เป็นส่วนตัวยิ่งขึ้น ทั้งสำหรับลูกค้าและพนักงานขาย ในภาครัฐ AI คือสะพานเชื่อมระหว่างรัฐบาลและประชาชน รับมือปัญหาสังคมผ่านโครงการดีๆ อย่าง AI for Good ของ Microsoft โดยการส่งเสริมการใช้ AI อย่างมีความรับผิดชอบในภาครัฐ และช่วยยกระดับการบริการประชาชน สนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยเครื่องมือใหม่ๆ และเชื่อมต่อทุกคนเข้าด้วยกัน ในภาคการเกษตร AI เป็นเพื่อนคู่คิดของเกษตรกร โครงการอย่าง Farm Vibes เป็นตัวอย่างที่ดีที่นำข้อมูลจากหลายแหล่ง ตั้งแต่เซ็นเซอร์วัดดินไปจนถึงภาพถ่ายดาวเทียม มาวิเคราะห์เพื่อช่วยให้เกษตรกรทำฟาร์มได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่างเหล่านี้ทำให้เห็นได้ว่า AI ไม่ใช่แค่เปลี่ยนแปลงแต่ละภาคส่วน แต่มันกำลังพลิกโฉมการทำงานของเรา ช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น